เฮ้ย อะไรวะน่ะ
นี่สายฉุกเฉินนะต่อเพนตากอนช่วยรบกวนนะเข้าใจไหมสายฉุกเฉินนะ เอฟเพนตากอน
เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยฮอฮอติดอาวุธจัดการมันเร็ว
ส่งยานสอดแนมไปแล้ว
เขาปล่อยจรวดมายิงเลเซอร์ชี้เป้าเลย
ฮอสปุกกี้สามสองยิงด้วยปืนใหญ่ร้อยห้ายิงกราดเลย